ไม่ค่อยออกไปเผชิญ ความลำบากความทุกข์ความร้อน เหมือนสมัยบุกเบิกสร้างบารมี วันนี้ก็ไปเยี่ยม อยู่เชียงของอ่ะอดีตท่านมาสร้าง องค์พระสร้างเสนาสนะสร้างเจดีย์อยู่ใกล้ๆกับวัดพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ ก็เลยแวะไปเยี่ยมไปดูสภาวธรรมของผู้ที่บุกเบิกสร้างบารมีที่ใหม่ๆซึ่งท่านก็สร้างจน ไม่รู้จะสร้างยังไงแล้วล่ะแต่ว่าพอดีมาอยู่ใกล้ๆกับวัดพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ ก็เลยแวะไปดูก็เห็น ญาติโยมเห็นพระคุณเจ้า เห็นคณะแม่ชีเขาพากันมาทำเต็นท์ทำการก่อสร้างร่วมกันก็คือเป็นหิ้วปูนหิ้วทราย ก่อสร้างกันก็เห็นการบุกเบิกสร้างบารมีของแต่ละบุคคล พอดีของพวกเรา ก็เป็นการสร้างบารมีที่เรียกว่าเนกขัมมะบารมี และก็มีทานบารมีนะเป็นตัว ในการร่วมแต่ละครั้งแล้วก็ศีลบารมีทานบารมีก็คือการ รู้จักการสละสิ่งของข้าวของแบ่งปัน แจกทานกันออกไป ซึ่งรอบนี้ก็เห็นว่าหลวงแม่ก็จะพรก็จะพาทำมหาทานบารมีใหญ่เหมือนกัน ถวายสังฆทาน สองพันชุดหรือประมาณนี้นะมั้งได้ยินข่าวแว่วๆแล้วพวกเราก็มารักษาศีลบารมีก็คือมาอยู่ในกรอบของความดี อยู่ในการไม่เบียดเบียนกันและกัน หรือว่าเบียดเบียนตัวเราเอง การเบียดเบียนเป็นการละเมิดศีล ฉะนั้นเมื่อเรามาอยู่ร่วมกัน ก็ให้อยู่ในกรอบของศีลเป็นการบำเพ็ญบารมี ถ้าเกิดว่าไปหิ้วอิฐหิ้วปูนมันก็จะเป็นเรื่องของการ ทำทานบารมีเหมือนกันนะแต่ได้ทานด้วยแรงกายแรงใจ แล้วก็การที่เรามาอยู่ รักษาศีลแล้วก็อยู่ในความที่ว่า มาอยู่ในการเว้นจากการไปติดในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆก็คือมันอยู่ในที่นอนก็แออัดยัดเยียด กินข้าวปลาอาหารก็ไม่ได้ กินตามที่เราปรุงแต่งว่าจะกินอันนั้นอันนี้ กินตามที่คิดว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยนะ รูปสิ่งที่เป็นของสวยงามสิ่งที่ เราชอบเราพอใจในรูปต่างๆรสชาติอาหารรูปรสกลิ่นหอม เสียงที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยแต่เนี้ยเราก็ไม่พอใจแล้ว พูดอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่เข้าใจ <laughs> อดทนเอา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆ ความร้อนที่มันเผาเราอยู่เนี่ย เขาเรียกว่ามาบำเพ็ญบารมีเนกขัมมะ ก็คือการไม่ติดในรูปรสกลิ่นเสียงอันนี้ก็เป็นบารมีตัวหนึ่ง บารมีก็คือการสร้างการทำความดี ที่มีบททดสอบในความดีที่ทำนั่นแหละ แล้วก็การที่เรามาฝึกฝนการปฏิบัติให้จิตของเรามันมีความรู้ตื่น ด้วยการปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมในสมาธิปัญญา ในสี่วิชาหรือสี่ อย่างก้าวที่พวกเราปฏิบัติกันอยู่เนี่ยอยู่ในกรอบของศีลแล้วก็มีการฟังธรรม แล้วก็การทำสมาธิทำจิตให้ตั้งมั่น แล้วก็ให้ก่อเกิด การตามดูตามรู้สภาวธรรมความเป็นจริงของกายของจิตของกรรมของกิเลสตัณหาทั้งหลาย หรือว่าธรรมชาติทั้งหลาย ความรู้สึกต่างๆให้เห็นธรรมชาติความเป็นจริงต่างๆก่อเกิดความรู้ความเข้าใจในความเป็นจริงก็เรียกว่า เกิดปัญญาบารมี เมื่อมีปัญญาแล้วก็เราใช้ความขยันความอดทนในการบำเพ็ญปฏิบัติไปในการทำความดีไป แล้วก็เกิดการตั้งใจที่จะรักษาศีลในกรอบของเวลาที่กำหนดไว้ในการบำเพ็ญในการถือบวชต่างๆในการทำความดีต่างๆตั้งสัจจะอะไรไว้ก็ทำให้มันได้ ทำได้แล้วก็อธิษฐานน้อมถึงความดีที่เราทำไปแล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปด้วยความเมตตา ไอ้ตัวอธิษฐานก็เป็นตัวอธิษฐานบารมีไอ้ตัวเมตตาก็คือแผ่บุญแผ่กุศลไป ก็เป็นเมตตาบารมี แล้วก็การรู้จักปล่อยวางวางเฉยกับสิ่งกระทบต่างๆหรือว่าการที่จะช่วยที่จะแผ่บุญให้ใครก็แผ่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นจิตใจปล่อยวางวางเฉยอันนี้ก็เรียกว่า ผู้มาสร้างความดีมาสั่งสมบารมี เมื่อบารมีเราเติมเต็มแล้วเราก็จะเป็นผู้อยู่เหนือโลก อยู่เหนือการเวียนเกิดเวียนตายในวัฏสงสารเนี่ย ไม่งั้นเราก็จะร้อนเราก็จะหนาวเราก็จะเป็นทุกข์มีสิ่งกระทบมีสิ่งเสียดแทงไม่จบสิ้น เพราะเรายังต้อง มีสิ่งที่ต้องแสวงหาดิ้นรนไปตามอำนาจของกรรมอำนาจของกิเลสอำนาจของตัณหา อำนาจสิ่งที่เป็นกายที่ก่อเกิดขึ้นมาตามกรรมแห่งตนนั่นแหละก็คือเกิดมาแล้วมีร่างกายก็ต้อง ดิ้นรนขวนขวายแสวงหาอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ดิ้นรนอยากมีรถมีบ้านมีเกียรติยศศักดิ์ศรี มีชื่อเสียงมีคำชมคำสรรเสริญต่างๆหรือมีความสุขต่างๆฉะนั้นการมาบวชมาปฏิบัติรอบเนี้ยก็คือมาบำเพ็ญบารมีเพื่อให้บารมีเราเต็ม เมื่อเต็มแล้วเราก็จะสามารถที่จะ ยกจิตเราอยู่เหนือสิ่งทดสอบเหนือสิ่งสมมุติทั้งหลาย และก็สามารถที่จะชนะ สิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ก็คือการเกิด เราก็จะสามารถดับการเกิดได้เราก็จะสามารถไปสู่ที่ที่พ้นทุกข์ ที่ที่ไม่ต้องเกิดอีกก็คือพระนิพพาน ฉะนั้น สำนักบางสำนักเขาก็พากันสร้างบารมีหิ้วอิฐหิ้วปูนหรือทำอะไรก็ทำไปตามบารมีของแต่ละสายธรรม ตามบารมีของแต่ละสำนัก ตามบารมีของครูบาอาจารย์ที่ท่านสร้างสั่งสมบารมี แต่มหาวิชชาลัยธรรมิกราชหรือวัดพระเจ้าใหญ่ศรีเชียงของหรือที่มาอยู่ที่สำนักพุทธโภคินตรงนี้ เป็นสายธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านจะพาพวกเรา ไปสู่ความพ้นทุกข์ในยุคกึ่งศาสนาในเส้นทางแห่งพุทธะในเส้นทางแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าน้อยเป็นองค์แทนมา ใช้เวลาอีก สองพัน กว่าปีเราก็จะหมดเวลาเข้าสู่นิพพานก็คือประตูนิพพานหรือประตูแห่งความพ้นทุกข์ก็จะปิด ฉะนั้นสำนักนี้หรือสายธรรมนี้ เส้นทางที่พวกเรามานั่งบำเพ็ญปฏิบัติเนี้ย จะไม่ให้ไปลุ่มหลงไปให้ทำอะไรที่มัน หนักมันเหนื่อย มันย่อหย่อนมันหย่อนยานมันตึงมันเคร่งครัดอะไรเกินไปก็จะทำให้ความดีอย่าง พอดีพอประมาณสร้างสั่งสมบารมีไปในบารมีสิบประการที่กล่าวมานั่นแหละ แล้วก็พากันรักษาศีลพากันทำสมาธิ พากันสวดฟอกจิตพากัน ฝึกจิตให้มีพลังของความรู้ตื่นและหันกลับมาพิจารณาความเป็นเราก็คือดูจิตดูกายดูกรรมดูกิเลสตัณหาทั้งหลายดูธรรมชาติทั้งหลายที่มันเปลี่ยนไปในความไม่เที่ยง และก็ดูสภาวธรรมอะไรทั้งหลาย ที่มันครอบงำเราอยู่นั่นแหละ ก็คือถามว่าหลักๆพวกเราทำอะไรที่มากันอยู่เนี่ย มาเพื่อสลายทุกข์มาเพื่อดับทุกข์ ฉะนั้นวิธีการก็คือพากันอยู่ด้วยกันอย่าง สามัคคีกันไม่เบียดเบียนกันแล้วก็พากัน ฟังคำเข้าใจก็ฟังไม่เข้าใจก็ฟัง ฟังเข้าใจก็น้อมเอาไปปฏิบัติไม่เข้าใจก็ปล่อยวางในสิ่งที่ไม่เข้าใจเอาไว้ก็คืออย่าไปขัดข้องหมองใจมัน แล้วก็พากันสวด คาถาพุทธจิตตะนี่แหละสำคัญที่สุดแล้ว เพราะว่าเราจะมามัวคิดมาพิจารณาธรรมมากมายก็ไม่ได้ ต้องใช้พุทธคาถา เพื่อชำระไอ้สิ่งที่มันคุมเราอยู่ก็คือ ความทุกข์ที่มันคุมด้วยอำนาจกิเลสซึ่งเหมือนไฟเผาเราอยู่เนี่ย กิเลสที่เป็นความหลงความไม่รู้ตามความเป็นจริงความรักก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดี สวดให้มันสลายออกไป แล้วก็สวดเอาหนี้กรรมวิบากกรรมที่มันคุมกายคุมจิตเราอยู่เนี่ยที่มันร้อนๆอยู่เนี่ยสลายออกไป เมื่อเราสวดคาถาพุทธจิตตะได้หรือไม่ได้เราก็พยายามรวมจิตของเราอยู่ในศูนย์กลางของร่างกายเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้มันหยุดนิ่งๆเฉยๆถ้ามันรู้สึกว่ามันร้อนทนไม่ไหวแล้วนะจะตายแล้วอะไร <laughs> อาจารย์ใช้หลักการส่งจิตออกไปเชื่อมกระแส กระแสที่ไหนอาจารย์ไปนู่นน่ะไปถ้ำติ่งนะถ้ำติ่งในลาวเนี่ย ดำลงไปจมลงไปอยู่นั่นน่ะ ที่น้ำไอ้โขงลึกๆกันน่ะ และกระแสเย็นๆที่เราเชื่อมต่อจิตออกไปที่ตรงเย็นๆที่น้ำโขงนั่นน่ะมันก็จะมาที่กายหยาบเราด้วยเพราะจิตเราส่วนหนึ่งอยู่เนี่ยจิตหนึ่งส่วนหนึ่งไปนู่นน่ะ หรือว่าเชื่อมต่อไปที่พระนิพพานนั่นน่ะ เพื่ออะไรเพื่อรับพลังเย็นๆกลับมาหากายเราเนี่ย เพื่อเวลานั่งอยู่เนี่ยมันจะไม่ร้อนจนมันจะเผาเราจะตายอยู่แล้ว เราแบกความทุกข์มากองกันเอาไว้เนี่ยบางคนก็มาได้หลายถุงปุ๋ยเหมือนกัน <laughs> เอามารวมกัน ฉะนั้นสภาวะธรรมมันเลยร้อนอบอ้าว เมื่อร้อนอบอ้าวเราก็หาวิธีการแก้ไขด้วยที่กล่าวไปนั่นแหละ พยายามสลายความทุกข์ด้วยการ รับพลังที่มัน เป็นพลังของความสุขความชุ่มเย็นเข้ามาสู่ตน ถ้ามันยังร้อนอยู่ก็ อดทนเอาเพราะมันคือหนี้กรรมมันคือกิเลสของเราที่มัน เป็นของของเรามันก็เลยอยู่ที่เรานี่แหละเพราะพวกเราทำกรรมมาแบบสเปะสปะมากมายก็คือการกระทำก็คือกรรมนั่นแหละ ทำมาทำให้เกิดวิบากกรรมหนี้กรรมมากมาย ฉะนั้นเมื่อเรามาอยู่ ที่ไหนมันไปที่ไหนมันก็ตามเราไปเพราะกรรมเนี่ยมันไม่ได้หนีห่างจากเราไป เพราะกรรมเป็นของเราทำและบางทีกรรมก็เป็นกรรมที่บรรพบุรุษส่งมาให้ หรือว่าเป็นกรรมของ ประเทศ บ้านเมืองที่เราอยู่อาศัยมันก็มีกรรมเหมือนกันบางที่เนี่ยเขาจะมีคลื่นของกรรมที่ร้อนอบอ้าวเราไปปลูกบ้านปลูกเรือนอยู่เราก็รับไป เป็นกรรมของอาณาจักรเป็นกรรมของแผ่นดินตรงนั้น ฉะนั้นการมีความทุกข์มันมาหลายสาเหตุถ้าพูดถึงกรรมมันมีตั้งสิบสองประเภทนะ ฉะนั้นพวกเรามารวมกันเนี่ยก็เมื่อมาศึกษาธรรมะ มารักษาศีลมาทำการทำจิตของเราให้มันอยู่เหนือ กรรมอยู่เหนือกิเลสอยู่เหนือความทุกข์ทั้งหลายที่ครอบงำอยู่ เพื่อจะเราเพื่อเราจะได้ไม่ทุกข์เพื่อเราจะได้พ้นทุกข์นะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นบ้างแล้ว เพราะการพูดการคุยการแสดงด้วยธรรมะที่มีพลังพุทธบารมีเนี่ยมันก็จะไปสลายความร้อนความทุกข์ ที่มันครอบงำพวกเราอยู่นั่นแหละ แต่พวกเราอย่าส่งจิตออกไปรับไฟเข้ามาใหม่นะ <laughs> ไม่พูดถึงไฟมันก็ร้อนมาอีกแล้วฉะนั้นสภาวะธรรมอะไรต่างๆเนี่ย ให้คิดดีก็คือคิดในที่ที่มันมีบุญบารมี โดยเฉพาะพระนิพพานนะคิดไปเถอะ แล้วก็ถ้าไม่คิดก็ทำจิตให้มัน หยุดนิ่งเฉยๆอยู่ในศูนย์กลางกายเนี่ย แล้วก็พากันสวดฟอกจิตไป เพราะว่าวิชาเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเรียนหลายวิชาหรอกเอาแค่ ไม่เบียดเบียนใครไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมาอยู่ด้วยกันด้วยความเมตตาด้วยความรักความปรารถนาดีต่อกัน ปรารถนาดีต่อตนและผู้อื่นแล้วก็พากัน สวดฟอกจิตให้ได้ แล้วก็ฟังธรรมไปถึงเวลาฟังธรรมก็จะมีคลื่นพลังพุทธบารมีมาคุมกายคุมจิตของพวกเรา ให้มันเย็นสบาย หลังจากที่คุมกายคุมจิตแล้วพวกเราก็น้อมเอาธรรมเข้าสู่จิต มันก็จะเย็นจิตเหมือนกัน เพราะจิตมันยังอยู่ในกายเนี่ย หรือถ้ามันจะตายแล้วไม่ไหวแล้วร้อนมากก็ส่งจิตไปนู่นพระนิพพานนะ ประมาณหนึ่งนาฬิกา คำว่าหนึ่งนาฬิกาก็คือส่งจิตขึ้นไปสูงๆเนี่ย นึกถึงนิพพานนึกถึงองค์สัมมาพุทธเจ้าแล้วก็ส่งไป เราก็จะได้รับสัมผัสพลังของความเบาความสบาย ความเย็นสบาย แล้วก็น้อมเข้ามาสู่จิตของเราเนี่ย เราใช้คาถาที่จะน้อมรับพลังนะหงายฝ่ามือแบบนี้ขึ้นนะ แล้วก็เชื่อมกระแสจิตขึ้นไปที่พระนิพพานแล้วก็รับว่าสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ ใช้คาถานี้แล้วเราก็รับเข้ามา มันจะเย็นหรือไม่เย็นมันก็อยู่ที่ว่าเราแบกมากี่กระถุงปุ๋ยนั่นนะอย่างที่ <laughs> แบกมาเท่าไหร่แบกมามากก็มันจะคุมเรามาก ถ้าแบกมาน้อยเดี๋ยวก็เริ่มเบาเริ่มสบายแล้วก็เติมพลังเข้าไป เอาละพอแล้วทักทายกันพอสังเขปนะ มาพูดมากเดี๋ยวจะพากัน เป็นทุกข์หนักกว่าเดิมอีก ชิเมต